สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่เห็นหน้าผมนะครับ ใช้กล้องหลังอยู่นะครับ วันนี้คุณอาจจะงงผมมาสอนทำอะไร เอ้ย ผมจะมาทำอะไรนะครับ ไม่นะครับ นี่นะครับ ดูครับดู อือหือ มันยากมาก โอ้ยไอสัตว์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตัดแป๊บครับ นี่นะครับ มันคือนี่ครับ คุณดูดีๆนะครับ โอ้ย น้องแม่ ส้นตีน เดี๋ยว ปรับมุมกล้องครับ ดูจากด้านใต้ครับ นี่ครับ ดู เห็นไหมครับ มันจะมีภาพขึ้นมา นะครับ กล้องมันอาจจะไม่ชัดครับ ดูครับดู นี่ครับ ถ้าใครอยากให้ผมสอนทำนะครับ กดไลค์สัก 5 ไลค์นะครับ 5 ไลค์นะครับ สอนทำครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ